อิดาระจัดการดีกว่าเนาะ
โทบิ นายน่ะเป็นสมาชิกของแสงอุษาแล้วนะ ที่เหลือนายจัดการสิ
คือหน้ากากโทบิแห่งกลุ่มแสงอุษานะครับ จากเรื่องนารูโตะ เดี๋ยวเรามาดูชิ้นงานกันหน่อยนะครับ นี่เลย ตัวนี้เป็นสายเชือกดำอยู่ด้านหลังหนึ่งเส้นนะครับ ตัวนี้งานไม่บางนะครับ ผมอัพมาใหม่แล้วแต่ก่อนตัวเก่าบางมากสวยนะครับ สีส้ม งานเนียนสวยๆอย่างนี้นะฮะใครที่เป็นแฟนเรื่องนารูโตะและกำลังหาหน้ากากไปใส่คอสเพลย์อยู่ตัวนี้ก็น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับ ราคาไม่แพงเลยนะครับ ราคาไม่แพงเลยยืดหยุ่นได้ สวยเลยนะครับ ใครที่สนใจสินค้าสามารถสั่งซื้อใต้ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เข้ามาที่ร้านเราได้เลย มีงานพร้อมส่งนะครับ นี่สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ